มาแล้วครับมาแล้วของ พับพาพับพา นะครับ ทุ่งอรุณสีแดง มาแล้วครับตอนนี้ก็เป๋ไปแล้วตอนนี้ทุก เป็น เข้าเส้นชัยแล้วครับทุ่งอรุณ
จับตาดูให้ดีนะครับแชมป์เก่า
นักกีฬาซ้ายพร้อม ขวาพร้อมระวัง
เอาปล่อยตัวแล้วครับ
เอาเชียร์ได้เลยครับตอนนี้หมู่เก้า
เอา เอาหมู่เก้าหมู่เก้าเอาหมู่สิบแปดหมู่สิบแปด
น้ำสีแดง ยอวารีหมู่สิบแปด
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
สีน้ำเงิน
โอ้โหสูสีสูสี
นี่มาแล้วครับช่วงมาแล้วช่วงมาแล้วเดินสายตรงมาแล้วครับสายตรงสายตรงมาแล้วครับยอวารีหมู่เก้ายอวารีหมู่เก้ายอวารีหมู่เก้าตอนนี้ไม่รู้ว่าใครนำ ครับตอนนี้สูสีดูดีครับยอวารีกับหมู่เก้า ครับสิบแปดกับหมู่เก้า มาครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไม่รู้ใครนำสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีน้ำเงินน่าจะนำนะครับสีน้ำเงินนำอยู่แปดช่วงเรือสีน้ำเงินนำอยู่แปดช่วงเรือยอวาลียอวาลีทันไหมทันไหม แต่ว่ายังไม่ทันครับตอนนี้ สิบแปดยอวาลีกลายมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ สายไฟแล้วเข้าเส้นชัยของ
ฮัลโหลฮัลโหล หมู่สิบสองนะครับกับหมู่หนึ่งนะครับพร้อมแล้ว โอเค ดี ดูหัวเรือให้นิ่งนะครับดูหัวเรือให้ดี คู่ที่สองนะครับระหว่างหมู่สิบสอง อ่ะ พอ เอ้าเอ้าเอ้าหมู่สิบสองหมู่หนึ่งหมู่สิบสอง ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหคู่นี้สูสีมากนะครับจับตาดูให้ดีนะครับ เอ้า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  โอ้ไปแล้วไปแล้ว
สีน้ำเงินครับ ดีครับคู่นี้ ถ้าผ่านไป คู่ชิงชนะเลิศ ออกมาแล้วครับ แดงสีแดงตอนนี้สีแดงกำลังนำอยู่
ไปแล้วครับ
นำอยู่เล็กน้อยนำอยู่เล็กน้อยสีแดงสีแดงน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินตามตามมาติดติดตามมาติดติดน้ำเงินน้ำเงินเริ่มแซงครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินเริ่มแซงแล้วน้ำเงินเริ่มแซงแล้วน้ำเงินสีแดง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 อย่าเป๋อย่าเป๋สีแดงสีแดงหมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่สิบสองหมู่สิบสองสิบสองสิบสองเอนะครับเอแล้วหมู่หนึ่งเอแล้วหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่สิบสอง ตอนนี้น้องๆอยู่ที่กองอำนวยการฝากช่วยกองเชียร์ด้วยครับกองเชียร์ด้วยนะครับมวยประกบคู่ ฝากด้วยนะครับ หาสักคนหนึ่งว่างๆนะครับหรือสองคนก็ได้
หมู่หนึ่งมาหรือยังครับหมู่หนึ่งนะครับ ขอทีมงานนะนะครับ
เอาท่านที่ การของมวยทะเลนะฮะ
สามชั่วโมงกว่า
เหรอ
ต้องมาอยู่เต้นแล้วอยู่เต้นหมู่หก
เหรอ
คู่ต่อไปนะครับ ระหว่างนะฮะหมู่เจ็ดนะครับกับหมู่สิบเอ็ดเตรียมตัวเลยนะครับ ต่อจากคู่นี้นะครับ
นักกีฬาพร้อม ซ้าย ขวาพร้อมระวัง
ไปแล้วนะครับออกตัวไปแล้วนะฮะ ระหว่างนะฮะเยาวรีนะฮะหมู่สิบแปดทีมบีอยู่ในลูกสีแดงนะครับ
แปดทีกับหมู่สิบห้าครับออก
กับทีมงานหมู่สิบห้านะอยู่ในลูกสีน้ำเงินนะครับไปแล้วเอ้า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 
ครับสีแดงยังอยู่เอ๊ะอยู่
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับเอ้าเอ้าเอ้าตอนนี้หมู่สิบห้ายังนำอยู่นะครับไปเอ้าเอ้าเอ้า
มาแล้วยอวาลีหมู่สิบห้ายอวาลีหมู่สิบห้ายังไม่รู้ครับใครผู้นำ มาแล้วครับยอวาลียอวาลี ยอวาลีสีแดง นำมาครับนำมานำหมู่สิบห้ามาแล้วหนึ่งช่วงตัว แปดยอวาลี
หมู่เจ็ดนะครับหมู่เจ็ดนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ หมู่สิบเอ็ดนะครับเตรียมตัวเลยนะครับฟาวนะฮะเข้าเส้น
ได้เข้ามาแล้วได้เข้ามาแล้วปูขึ้นมาปูขึ้นมาปูขึ้นมาได้เข้ามาแล้วปูขึ้นมาปูขึ้นมาปูขึ้นมา แดงยอวา
เออหมู่หมู่สิบห้าครับ หมู่สิบห้านะครับหมู่สิบสองนะฮะทีมบีขอตัวแทนหนึ่งคนนะครับหมู่สิบสอง อ่าหมู่สิบสองนะครับหมู่สิบสองทีมบีนะครับห้าฝีพายชายนะขอตัวแทนหนึ่งคนนะครับจับฉลากลูกด้วยครับ หมู่สิบสองไปนะครับกุศวายอยู่ที่ไหนครับขอตัวแทนด้วยครับ หมู่สิบแปดไปแล้ว ใช่ไหมมีคนถามหานะครับ เจ๊ซอยนะเจ๊ซอยถามหา หมู่ที่สิบห้ามารอนานแล้วนะครับ คู่นี้นะครับ ระหว่างหมู่เจ็ดนะครับกับหมู่สิบเอ็ดนะครับ หมู่ที่เจ็ดอยู่ในลู่สีแดงนะครับหมู่สิบเอ็ดอยู่ในลู่สีน้ำเงิน ดูหัวเรือให้ตรงนะครับ
กับคู่นี้นะครับคู่เจ็ดนะครับลูกสีแดงหมู่สิบเอ็ดลูกน้ำเงิน
หมู่เจ็ดนะฮะอยู่ในลู่สีแดง
ต่อความยาวสาวความยืดครับหมู่เจ็ด เพราะว่าตัวเก่ง เก่ง
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อมระวัง
ไป เอาเอาไปแล้วนะครับระหว่างหมู่สิบเอ็ดนะครับอยู่ในลู่สีน้ำเงินนะครับกับหมู่เจ็ดอยู่ในลู่สีแดง ฮึบ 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 ฮึบ
อ้าง
เอาจอดเบรกนะครับเบรกเบรกเบรกไม่อยู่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  มา
ยัง
ยังครับยังยังกลับตัวกลับมาให้ได้กลับมาให้ได้กลับมาให้ได้เอาอยู่ตรงนั้นแหละกลับมาครับกลับถอยถอย
หรอ อ่ายังไม่ฟาวครับยังครึ่งลำครึ่งลำ
ถอยถอย นะครับมาเริ่มตั้งต้นใหม่ครับหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดยังตามอยู่หนึ่งช่วงตัวหมู่เจ็ดยังตามหนึ่งช่วงตัว
เอาละหักลำเรือนะครับกำลังตามอยู่นะครับ ไปเอาแรงแรงหมู่เจ็ดแรงหน่อย เอายังนะครับยัง
อีกหนึ่งช่วงตัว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  หมู่เจ็ดมาแล้วหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดหมู่เจ็ด หมู่เจ็ดหมู่เจ็ด
หลบ
ต่อไปครับนักกีฬากีฬาหญิงนะกีฬาหญิงนะเจ้าหน้าที่ตำบลบัววารี
สิบสองนะครับนักกีฬาชายนะฮะหมู่สิบสองอยู่ที่ไหนนะครับ ขอให้มาที่จุดปล่อยตัวเลยนะครับ นักกีฬาแข่งเรือหมู่สิบสองอยู่ที่ไหนนะครับให้มาที่จุดปล่อยตัวมือให้หมู่เจ็ดหน่อยครับสู้ได้อย่างเต็มที่นะครับ มาคู่ต่อไปนะครับจะเป็นห้าฝีพายหญิงนะครับ ห้าฝีพายหญิงนะครับคู่แรกนะครับ ในวันนี้นะครับ
ใครมันดูสัญญาณทางนี้ไม่รู้เรื่องเลยใคร
วัยรุ่นหมู่สิบสี่มารอนานแล้วนะครับจะได้จับฉลากลูก
โดยการนำของท่านอบตสร้อย บัววารีหมู่ที่แปดโดยการนำของท่านอบตสุนิกร
โอเคนะครับหมู่สิบสี่พร้อมแล้ว โอเคครับนักกีฬาพร้อมนะครับเอาเรือเข้าที่ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะดูหัวเรือนะครับดูหัวเรือตั้งตัวให้ตรง ตั้งลำให้ตรงนะครับ ทำหัวเรือให้ตรงนะครับบุตรแปดตั้งลำเรือให้ตรง
คู่นี้
เดี๋ยวนะครับดูเรือหัวเรือให้นิ่งนะครับดูให้นิ่งก่อน
นักกีฬา
แดงขี้เมา
ซ้ายพร้อมขวาพร้อมนะครับ
แปดลูกสีแดง
ไป เอาออกตัวนะครับห้าพิพายหญิงนะครับรอบแรกนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับหมู่สิบห้า เออหมู่สิบสี่ครับหมู่สิบแปดนะครับไปแล้ว เอ้าเอ้าเอ้าอ้าวอ้าวไปไหนแล้วนั่น เอาตั้งลำไปได้แล้วครับเอ้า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  เอ้าหมู่สิบสี่หมู่สิบสี่เอ้าหมู่สิบแปดหมู่สิบแปด ไปแล้วครับเอ้า เอ้า
ที่เมามาตรงๆครับ
นำเป็นลำเรือเลย เอานักกีฬานะครับนักกีฬา นักกีฬานะครับนักกีฬาหมู่ที่ สิบสองนะครับหมู่ที่สิบสองนะครับอยู่ที่ไหนครับ
เมามาตรงๆเรื่อยๆครับตอนนี้
โลโล
ตัวได้แล้วยอวาลีตั้งตัวได้แล้วท่วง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 แล้ว สี่แกงเมา
โล โล
สี่แกงเมา มาเรื่อยๆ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 หมู่สิบแปดยอวาลีท่วงเอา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 หมู่สิบสี่แกงที่เมาแกงที่เมาแกงที่เมาหมู่สิบสี่ยอวาลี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 
ขอเสียงตบมือนะฮะให้หมู่สิบสี่ด้วยนะครับแก๊งขี้เมานะฮะเป็นผู้ชนะไปนะครับ สองสีแดงนะครับ หมู่สิบสองสีแดงนะครับ อันนี้น้ำเงิน ครับพร้อมแล้วลงเรือเลยนะครับ
หกช่วงหน่อยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเราเบรกทำมา เออแน่บอก